ต้นหอมตอบคอมเมนต์ชาวเน็ตแบบไม่กัก หลังถูกโยงกรณีดีเจมะตูม ลั่นไม่เคยปกป้อง หลังจากเป็นกรณีที่ถูกวิจารณ์สนั่นโซเชียล ของการติดเชื้อ COVID-19 ของดีเจมะตูม ที่หลายคนมองว่าเป็นการปกปิดไทม์ไลน์ โดยประเด็นตามมานั้นก็คือดีเจมะตูมบอกว่าไม่มีคนบันเทิงไปร่วมงาน แต่ล่าสุดดันมีชื่อสมาชิกบอยแบนด์อย่างโอ๊ตคาริสมาร่วมงานด้วยทำให้ประเด็นนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักล่าสุดกระแสดังกล่าวทำให้ลามไปถึงเพื่อนสนิทอย่างสาวต้นหอมศกุนตลา ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพตัวเองคู่กับนาฬิกา พร้อมกับแคปชั่นแบบฮาๆสไตล์ต้นหอม แต่ดันมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เอี่ยวเกี่ยวกับกรณีของดีเจมะตูม อาทิ ก็ขอให้ช่วงเวลาแย่ๆที่ทำผิดพลาดไป รู้สึกสำนึกผิดและปรับปรุงแก้ไขตัวเองด้วยนะครับ ฝากบอกเพื่อนดีเจด้วยกันนะครับ งานนี้สาวต้นหอมก็ตอบกลับว่า รับทราบและพร้อมปฏิบัติตามค่ะแน่นอนครับ เวลาต้องเดินไปข้างหน้า ความรู้สึกของคนก็ต้อง move on แต่ก่อนจะ move ไป ต้องไปทางที่ควรไปนะครับ เพื่อนผิดก็ต้องบอกว่าเพื่อนผิดนะ ไม่ควรปกป้องเพื่อนในทางที่ผิดสิครับ อยู่ข้างๆเขาก็พอครับ ไม่ต้องเข้าข้างใครทั้งนั้น ผิดก็บอกผิดเท่านั้นเอง ในฐานะคนที่ติดตามคุณต้นหอม ก็คาดหวังว่าจะสามารถแก้ไขให้มันดีขึ้นบ้างนะครับ ซึ่งต้นหอมก็ตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่า ก็ไม่เคยปกป้องนี่คะผิดแล้วจะปกป้องยังไงได้ และถ้าปกป้องตลอด แล้วเขาจะพัฒนายังไง และอะไรคือปกป้อง ไม่เคยนะ โดยอีกหนึ่งคอมเมนต์ก็บอกว่า มีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับสิ่งที่คุณมะตูมทำบ้างคะ สาวต้นหอมจึงตอบกลับแบบไม่มีกั๊กเลยทีเดียวว่า ผิดก็ว่าไปตามผิดค่ะ